ถ้าพูดถึงฌอง-โปล ซาร์ตนะครับ หลายคนคงนึกถึงคำพูดเท่ๆของเขาที่ว่า มนุษย์ถูกสาปให้มีเสรีภาพ ใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่มันน่าแปลกมากๆก็คือ คนที่พูดแบบนี้เนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ไปปกป้องระบอบเผด็จการที่ได้ชื่อว่าโหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งในศตวรรษที่ 20 ซะอย่างนั้น เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนาความขัดแย้งที่น่าทึ่งของนักคิดคนนี้กันค่ะ คำถามใหญ่เลยก็คือว่า บิดาแห่งเสรีภาพสุดขั้วอย่างเขาเนี่ยไปกลายเป็นคนที่คอยแก้ต่างให้กับสหภาพโซเวียตของสตาลินได้ยังไง เรื่องนี้แหละครับ ที่เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละขั้น เราจะย้อนดูเส้นทางความคิดของซาร์ตเลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงวันที่เขาเลือกที่จะเป็นผู้ร่วมเดินทางกับลัทธิคอมมิวนิสต์ เพื่อจะดูว่าอะไรที่ทำให้เขาเลือกทางที่มันดูสวนทางกับปรัชญาของตัวเองแบบสุดๆ คือปรัชญาของซาร์ตเนี่ยหัวใจหลักมันอยู่ที่คำพูดนี้เลยครับ มนุษย์ถูกสาปให้มีเสรีภาพ ความหมายของมันก็คือ เขาเชื่อว่าเราเกิดมาแบบโล่งๆเลย ไม่มีคู่มือ ไม่มีใครมากำหนดว่าเราต้องเป็นอะไร ต้องทำอะไร เราเนี่ยแหละที่ต้องสร้างความหมาย สร้างตัวตนของเราขึ้นมาเอง ผ่านทุกสิ่งที่เราเลือกและที่เราทำ ซึ่งก็หมายความว่าทุกอย่างที่เราเป็นเนี่ยเราต้องรับผิดชอบมันเต็มๆ 100%เลยนะ เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นภาระที่หนักอึ้งมากๆเหมือนกัน ใช่แล้วครับ ในฐานะที่เป็นเหมือนเจ้าพ่อแห่งลัทธิอัตถิภาวนิยมเนี่ย ซาร์ตก็เลยเป็นเหมือนกระบอกเสียงสำคัญของปัจเจกชนเลยนะ เขาบอกให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้กับอำนาจที่มากดขี่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นศาสนา รัฐ หรือแม้แต่กฎเกณฑ์ของสังคม เพื่อที่จะได้ยืนยันเสรีภาพของตัวเอง ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามก็วนกลับมาที่เดิม แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คนที่รักอิสระเสรีภาพขนาดนี้ หันไปซ่อบอกกับอุดมการณ์ที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูบรรยากาศของโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สองก่อนครับ ตอนนั้นน่ะ โลกมันแตกออกเป็นสองเสี่ยงเลย เหมือนถูกแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนมากๆ การเผชิญหน้าระหว่างค่ายประชาธิปไตยเสรีที่มีอเมริกาเป็นพี่ใหญ่ กับค่ายคอมมิวนิสต์ที่มีสหภาพโซเวียตเป็นหัวเรือใหญ่ สถานการณ์แบบนี้มันสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยนะครับ โดยเฉพาะกับพวกนักคิดปัญญาชนในยุโรปที่รู้สึกว่า เฮ้ย ต้องเลือกข้างแล้วล่ะ ใช่ครับ ในบรรยากาศของสงครามเย็นที่ทุกอย่างมันดูเป็นขาวกับดำไปหมดเนี่ย การจะบอกว่าฉันเป็นกลาง มันไม่ใช่ทางเลือกสำหรับคนอย่างซาร์ตเลย เขาเชื่อว่าปัญญาชนเนี่ยมีหน้าที่ต้องผูกมัดตัวเอง คือต้องเอาตัวเข้าไปคลุกกับการต่อสู้ทางการเมือง เพื่อที่จะเปลี่ยนโลกให้มันดีขึ้น คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเขาจะเลือกผูกมัดตัวเองกับใครล่ะ ระหว่างสองค่ายนี้ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสำหรับปัญญาชนฝ่ายซ้ายในฝรั่งเศสตอนนั้น หลายๆ คนเนี่ยสหภาพโซเวียตไม่ได้เป็นแค่ผู้ชนะสงครามโลกนะ แต่ยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหวัง ความหวังที่จะสร้างสังคมใหม่ที่มันไม่มีชนชั้น ไม่มีการขูดรีด พวกเขามองว่าทุนนิยมแบบอเมริกันนี่แหละ คือภัยคุกคามตัวจริง และคอมมิวนิสต์คือทางรอดเดียว คือถึงแม้ว่าตอนนั้นมันจะเริ่มมีข่าวลือหนาหูแล้วนะ ว่าระบอบของสตาลินมันโหดร้ายยังไง แต่หลายคนก็ยังเลือกที่จะเชื่อในอุดมการณ์ ทีนี้ซาร์ตเองเนี่ยเขาไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แบบเต็มตัวนะครับ แต่เขาเลือกที่จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าผู้ร่วมเดินทางหรือ fellow traveler เอ๊ะ มันคืออะไร ก็คือเขาสนับสนุนพรรคทำงานร่วมกับพรรคอย่างใกล้ชิดเลย แต่ไม่ได้ยอมอยู่ใต้วินัยของพรรคแบบ100%ซึ่งนี่แหละครับคือช่วงเวลาที่ซาร์ตพยายามจะทำเรื่องที่มันยากมากๆ นั่นก็คือการเอาปรัชญาแห่งเสรีภาพสุดขั้วของตัวเอง มาบวกกับอุดมการณ์มาร์กซิสต์ แล้วทำไมเขาถึงสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศสล่ะ คือซาร์ตเขาก็ให้เหตุผลของเขานะครับ เขาบอกว่าก็ยอมรับแหละว่าพรรคคอมมิวนิสต์มันก็มีข้อเสีย แต่มันก็เป็นองค์กรเดียวในตอนนั้น ที่เป็นตัวแทนของชนชั้นแรงงานจริง ๆ และมีพลังพอที่จะนำไปสู่การปฏิวัติได้ เขาคิดว่าถ้ามัวแต่ไปวิจารณ์พรรคคอมมิวนิสต์กันเองเนี่ย มันก็จะเข้าทางศัตรู ซึ่งก็คือพวกฝ่ายขวาและจักรวรรดินิยมอเมริกันนั่นเอง พูดง่าย ๆ คืออย่าเพิ่งทะเลาะกันเองให้ศัตรูได้ประโยชน์ แต่แล้วจุดยืนของซาร์ตก็ถูกทดสอบครั้งใหญ่เลยครับ เมื่อความจริงเกี่ยวกับกูลัก หรือค่ายแรงงานนรกในสหภาพโซเวียตมันถูกแฉออกมา คือมีคนออกมาเปิดโปงว่ามันโหดร้ายขนาดไหน แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ แทนที่ซาร์ตจะออกไปประณามความโหดร้ายนั้น เขากลับเลือกที่จะโจมตีคนที่ออกมาแฉแทน ไปกล่าวหาว่าคนผู้นี้เป็นพวกต่อต้านคอมมิวนิสต์กำลังทำลายความหวังของชนชั้นแรงงาน โอ้โห นี่อาจจะเป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าซาร์ตยอมเอาความภักดีทางการเมือง มาวางไว้เหนือความจริงและศีลธรรม แต่ไม่ว่าเราจะพยายามหลับตาข้างหนึ่งนานแค่ไหน สุดท้ายความจริงมันก็ต้องปรากฏครับ ภาพลวงตาทั้งหมดที่เคยมี มันพังคลืนลงมาในปี 1956 ปีนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่บีบให้ทั้งซาร์ตและปัญญาชนฝ่ายซ้ายทั่วโลก ต้องลืมตามาเจอกับความจริงอันน่ากลัวของสหภาพโซเวียต ย้ำอีกทีนะครับ ปี 1956 นี่คือปีแห่งการตื่นรู้ครั้งใหญ่ เป็นปีที่ความศรัทธาที่เคยมีต่อลัทธิคอมมิวนิสต์แบบโซเวียต มันสั่นสะเทือนไปจนถึงรากฐานเลยทีเดียว มันมีสองเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ที่สะเทือนโลกในปีนั้นครับหนึ่งเลยคือในเดือนกุมภาพันธ์ นิกิตาครุสชอฟ ผู้นำโซเวียตคนใหม่นั่นแหละ ขึ้นมาแฉอาชญากรรมของสตาลินเองเลย คือพูดง่ายๆว่าเป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการ ซึ่งมันก็ไปยืนยันข่าวลือทั้งหมดที่ฝ่ายซ้ายในตะวันตกพยายามจะบอกว่าไม่จริงมาตลอด และเหตุการณ์ที่ 2 ที่ตอกฝาโลงเลยก็คือ ในเดือนพฤศจิกายน กองทัพโซเวียตส่งรถถังเข้าไปบดขยี้การปฏิวัติของประชาชนในฮังการีแบบอย่างโหดเหี้ยมเลยค่ะ นักประวัติศาสตร์คนหนึ่งคือโทนี่จัด เขาใช้คำที่ทรงพลังมากเลยค่ะ เขาบอกว่าในเดือนพฤศจิกายน ปี 1956 กระจกได้แตกสลายสำหรับซาร์ตและคนอื่นๆ อีกมากมาย มันคือโมเมนต์นั้นจริง ๆ ครับ ความเชื่อมั่นที่เคยมีต่อโซเวียต ว่าจะเป็นผู้นำแห่งการปลดปล่อย มันพังทลายลงแบบไม่เหลือชิ้นดีเลย ในที่สุดซาร์ตก็ออกมาประณามการกระทำของโซเวียต แล้วก็ตัดความสัมพันธ์กับพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศส แต่เรื่องมันไม่ได้จบง่ายๆ แบบนั้นค่ะ คือถึงจะตัดขาดกันแล้วเนี่ยเขาก็ยังสลัดกรอบคิดแบบมาร์กซิสต์ทิ้งไปไม่ได้ทั้งหมดนะ เขายังเชื่อในการปฏิวัติอยู่ แล้วก็ยังอุตส่าห์มองว่าการลุกฮือที่ฮังการีมันมีจิตวิญญาณฝ่ายขวาปนอยู่ด้วย ซึ่งตรงนี้มันโชว์ให้เห็นเลยว่าอุดมการณ์มันฝังรากลึกในความคิดของเขาขนาดไหน โอเค แล้วหลังจากปี 1956 ล่ะ เส้นทางการเมืองของซาร์ตเป็นยังไงต่อ การแตกหักกับโซเวียตครั้งนี้ มันทิ้งมรดกอะไรไว้ให้กับนักปรัชญาแห่งเสรีภาพคนนี้บ้าง เรามาดูกันต่อครับ คือต้องบอกว่าซาร์ตเราไม่เคยทำความฝันเรื่องการปฏิวัตินะครับ เขาแค่เปลี่ยนเป้าหมาย จากที่เคยฝากความหวังไว้กับสหภาพโซเวียต และพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศสเนี่ย เขาก็หันไปสนับสนุนขบวนการปลดแอกในที่อื่น ๆ แทน โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศโลกที่ 3 อย่างเช่นในแอลจีเรีย คิวบา เวียดนาม หรือแม้กระทั่งหันไปสนับสนุนกลุ่มเมาอิสที่ค่อนข้างหัวรุนแรงในฝรั่งเศสเองด้วยซ้ำ จุดยืนของซาร์ตหลังปี 1956 เนี่ยมันยิ่งทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างเขากับอัลแบร์กามูสชัดขึ้นไปอีกครับ กามูสนี่คือจากเพื่อนรักกลายเป็นเหมือนคู่ปรับทางความคิดไปเลย คือในขณะที่ซาร์ตยังไงก็ยังเชื่อว่าความรุนแรงมันเป็นเครื่องมือที่จำเป็นเพื่อการปฏิวัติได้ แต่กามูสนี่คือยืนกรานเลยว่า ไม่เราต้องต่อต้านความรุนแรงและการกดขี่ทุกรูปแบบ ไม่ว่ามันจะมาจากฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาก็ตาม คือหลักการต้องมาก่อน การโต้เถียงกันอย่างดุเดือดจนแตกหักของสองยักษ์ใหญ่ทางปัญญาของฝรั่งเศสคู่นี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะคะ แต่มันสะท้อนภาพใหญ่เลย มันคือภาพของทางแพร่งทางศีลธรรมและการเมือง ที่ปัญญาชนทั้งยุคนั้นต้องเจอ ว่าตกลงแล้วจะเลือกอะไร ระหว่างอุดมการณ์กับมนุษยธรรม ระหว่างการปฏิวัติแบบถึงรากถึงโคน กับการปฏิรูปอย่างค่อยเป็นค่อยไป สุดท้ายแล้วเรื่องราวของซาร์ตสอนอะไรเราบ้าง เราควรมองเขายังไงดี เขาเป็นแค่อุทาหรณ์ของปัญญาชนที่อีโก้สูง จนยอมให้ตัวเองตาบอดเพราะอุดมการณ์หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วเขาคือภาพสะท้อนของคนที่มุ่งมั่นทางการเมืองแบบสุดตัว ที่แม้จะเคยเลือกผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็อุทิศทั้งชีวิตเพื่อต่อสู้ในสิ่งที่ตัวเองเชื่อจริง ๆ มรดกของซาร์ตก็เลยยังเป็นเหมือนคำถามปลายเปิด ที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปครับ ถึงความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนมากๆ ระหว่างเสรีภาพ ความรับผิดชอบและการเมือง ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญมาจนถึงทุกวันนี้